สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะ วันนี้จะอัปเดตเรื่องราวอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่ธนาคารออมสินค่ะ ทางช่องนะคะขอเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารออมสิน ไปสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนและก็ผู้ที่ติดตามข่าวของธนาคารออมสินนะคะ สำหรับใครนะคะที่ถามมาว่าโครงการเงินฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทยังสามารถที่จะลงทะเบียนได้อยู่หรือไม่ ตอบนะคะยังสามารถลงทะเบียนได้อยู่นะคะสำหรับโครงการเงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาท เขามีโครงการนู่นเลยค่ะ ยาวไปถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยทีเดียวนะคะ ธนาคารออมสินนะคะยังเปิดให้บริการสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระและได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ โดยสามารถที่จะลงทะเบียนกู้เงินออมสินผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านไหนที่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการสินเชื่อเงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะ ก็กดข้ามได้เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะยังมีอีกหลายๆคนเลยค่ะที่เข้ามาทางสอบถามทางใต้คลิปนะคะว่า เอ๊ะ กู้ยังไงนะคะ มีรายละเอียดอะไรบ้างนะ ก็ยังมีอีกหลายท่านเลยค่ะ ที่ยังให้ความสนใจ ก็วันนี้เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกรอบนะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง คุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วต้องไปลงทะเบียนตรงไหนอย่างไรนะคะ โครงการเงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มีไว้สำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระค่ะ วงเงินกู้จะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะ ก็คุณสมบัติก็จะต้องมีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วก็จะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะคะ จะต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระอยู่นอกภาคเกษตรนะคะ เช่นพ่อค้าแม่ค้า ลูกจ้างรับจ้างทั่วไป คนขับรถแท็กซี่ คนขับรถรับจ้างทั่วไปนะคะ มัคคุเทศก์เป็นต้นนะ ก็จะต้องมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือน มีที่อยู่อาศัยแน่นอนค่ะ แล้วก็จะต้องได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิดค่ะ สำหรับเงื่อนไขของสินเชื่อนะคะ วงเงิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนค่ะ เป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆเลยค่ะ ระยะเวลาให้กู้นะคะ ไม่เกิน สอง ปี ปลอดการผ่อนชำระคืนใน หก งวดแรกค่ะ จะเริ่มผ่อนชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยในงวดที่ เจ็ด โดยจะหักผ่านบัญชีค่ะ ส่วนโครงการนี้นะคะจะยาวจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม กันเลยทีเดียว หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการจำนวน สองหมื่น ล้านบาทค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้าไปหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็กรอกลงทะเบียนกรอกรายละเอียดให้ชัดเจนค่ะ หลังจากนั้นคุณก็จะได้รับลำดับคิวที่ทางธนาคารเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าไปทางมือถือของท่านนะคะ เมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส นัดหมาย นัดหมายเวลา ยื่นเอกสารและก็ทำสัญญานะคะ ก็ไปให้ตรงตามกับวันเวลาที่ทางธนาคารนัดได้เลยค่ะ เตรียมเอกสารไปให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการอธิบายนะคะ ให้กับผู้ที่ยังไม่ทราบว่าเงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทมีรายละเอียดอะไรบ้าง คุณสมบัติอะไรนะคะ วันนี้ก็ได้อธิบายให้ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับครั้งหน้าจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารอะไรนั้น คอยติดตามฟังนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ